เราอยากใช้ชีวิตให้ดีมีความสุข3อย่างที่เราจะต้องมีในชีวิตข้อที่1รับผิดชอบต่อตัวเองความสุขทุกข์ของเราไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่นเธอต้องทำอย่างนั้นสิฉันถึงจะมีความสุขลูกต้องดีสิแม่ถึงจะมีความสุขไม่เกี่ยวค่ะ คุณสามารถเลือกที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง2คุณจะต้องหัดเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิตค่ะกำหนดอย่างชัดเจนลงรายละเอียดฉันเห็นภาพตอนฉันอายุ80เนี่ย ฉันเป็นคนแบบไหน อยู่ในบ้านแบบไหนมีความสุขแบบไหนไม่ต้องไป80ไกลมากก็ได้เอาแค่1ปี5ปีให้หลังจากนี้และข้อสุดท้ายให้เป็นคนที่มีเมตตาต่อตัวเองเยอะๆเมตตาต่อตัวเองคือทุกครั้งที่เราทำผิดเรามักจะทำอะไรกับตัวเอง
อืม
โง่จังเลยว่ะ
อืม
ห่วยจังเลยฉันสู้คนนั้นไม่ได้หรอกด่าทอแต่ตัวเองทุกวันทำไมวันนี้เราไม่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร
อืม
โง่ก็เริ่มใหม่ด้วยกันฉันเชื่อว่าแกทำได้
อืม
เราเอามือนี้ไปแตะไหล่เพื่อนแล้วคอยปลอบเพื่อนมาทั้งชีวิต แต่เราไม่เคยเอามาแตะตัวเองแล้วบอกเลยว่าถึงแกจะโง่นะแต่ฉันก็รักแกอยู่ดี ถึงแกจะพลาดนะฉันก็ยืนอยู่ข้างแกเว้ยไปด้วยกันนะเมตตาเมตตาเพราะเมื่อคุณเมตตาตัวเองเป็นจิตตัวนั้นแหละที่จะทำให้คุณเมตตาคนอื่นเป็นได้อย่างแท้จริง
อืม